เนี่ย มึงรู้ไหมว่าชีวิตเขาเนี่ยสบายขึ้นขนาดไหน มึงรู้หรือเปล่า สิ่งที่กูกำลังทำอยู่มีกี่ล้านคนในประเทศไทย ที่รอดพ้นจากการต้องมานั่งไหว้ในทุกๆปีเพราะเชื่อว่าถ้าไม่ไหว้แล้วจะไม่ดีจะไม่เฮง มึงรู้ไหมมีกี่ล้านคนที่ชีวิตดีขึ้นเหลือเงินเก็บเยอะขึ้น ไม่ต้องไปกังวลว่าไม่ไหว้ไม่เป็นไรไหว้เป็นไรปีหนึ่งเขาประหยัดไปเป็นหมื่น เขาเหลือเงินเก็บ เขามีเงินไปใช้หนี้เขามีเงินเอาไปทำอย่างอื่น มึงรู้ไหมสิ่งที่กูพูดทำให้คนเนี่ยรอดพ้นใจความเชื่อพวกเนี้ยมากขนาดไหนแล้วชีวิตเขาใช้ชีวิตสบายมากขนาดไหน ทำไมมึงไม่พูดถึงคนกลุ่มนี้ทำไมมึงไม่เห็นใจคนกลุ่มนี้บ้างที่เขาจมกับความทุกข์จากการซื้อของไหว้ไปไหว้แล้วเขาจมกับความทุกข์ในเรื่องการไหว้แบบนี้มานาน ทำไมมึงไม่เห็นใจและไม่ให้โอกาสกับคนกลุ่มนี้บ้าง ที่มีตั้งมากตั้งมายที่เขารอดพ้นใจความเชื่อแบบนี้มาได้จนมีเงินเหลือติดตัวตั้งมากมายจนมีเงินใช้หนี้ใช้สินตั้งมากมาย มึงดูเอา มึงอะมันเห็นแก่ตัว พวกมึงที่ด่ากูเรื่องไหว้อะไรเนี่ยมึงเห็นแก่ตัวเพราะมึงเอาความเชื่อมึงเป็นที่ตั้งแต่มึงลืมไปว่าเขาก็มีอีกกลุ่มคนหนึ่งซึ่งมีมากเสียด้วยที่เขาเลิกไหว้ได้ และเขารู้สึกว่าการไหว้เป็นเรื่องเสียเงินเป็นเรื่องไม่มีประโยชน์ เป็นเรื่องที่เขาทำแล้วเขาเลิกทำได้แล้วเนี่ยชีวิตเขาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เขาสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะและเขาสบายใจด้วยที่เขาไม่ไหว้ เพราะเขาจมกับความทุกข์ว่าถ้าไม่ไหว้จะลำบากถ้าไม่ไหว้จะยากจนถ้าไม่ไหว้จะพิกลพิการถ้าไม่ไหว้จะขายของไม่ได้ถ้าไม่ไหว้ชีวิตจะตกต่ำเขาจมกับความทุกข์เรื่องความกลัวแบบนี้เขาจึงต้องไหว้มาต่อเนื่องทุกปีด้วยความกลัวจากความเชื่อผิดที่พวกมึงยัดเยียดให้เขา แต่วันนี้เขามาฟังกูมาฟังหลักสัจจะความจริงมาฟังเหตุผลเขาเลิกไหว้ได้เขาเลิกกลัวได้แล้วเขาสบายใจขึ้นเยอะจากการเลิกไหว้แล้วประหยัดเงินขึ้นเยอะไม่ต้องเสียเงินตั้งเยอะมึงไม่เห็นใจคนกลุ่มนี้บ้างเหรอกูถามหน่อย มึงเห็นแต่กลุ่มพวกมึงว่าเขาจะขายของไม่ได้เขาจะซื้อของกันยังไงเขาจะขายของกันยังไงเพราะกูมาพูดขวางความจริง แล้วมึงมาพูดดูถูกความเชื่อเขาทำไมคนอยากเชื่อเกิดประโยชน์ตั้งเยอะมันผิดอะไรแล้วคนเหล่านี้เขาผิดอะไรที่เขาอยากเดินออกจากความเห็นผิด ที่เขาอยากมีความเห็นถูกต้องที่เขาอยากมีความสบายใจโดยไม่ต้องไปไหว้ที่เขาอยากมีความสบายใจโดยไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองไหว้ของเหล่านี้เขาผิดอะไร